วันนี้มีแมตช์สุดเร้าใจมาฝากแฟนบอลทุกท่าน เตรียมสัมผัสแมตช์แห่งศักดิ์ศรีเชลซีปะทะลิเวอร์พูลสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ เดินทาง หนึ่งถึงหก พฤษภาคมนี้ รับจำนวนจำกัดเพียง ยี่สิบ ท่านเท่านั้น ในราคาพิเศษ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รวมทุกค่าใช้จ่ายแล้ว สนใจจองหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อ Triple Boys Travel ได้เลยนะครับ ผมจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะครับ สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูล เราเริ่มต้นกันที่ แฟนหงเคืองนะฮะโรมาโนรายงานแข้งลิเวอร์พูลตกลงซบยักษ์ใหญ่ก่อนศึกคาโรคัพนัดชิง แฟนหงมีเคืองหลังจากโรมาโนรายงานสตาร์ลิเวอร์พูลหลุยส์ดิอาซตกลงย้ายซบยักษ์ใหญ่แล้วก่อนแข่งนัดชิงคาโรคัพ ฟาบริซิโอโรมาโนเยาวข่าวผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดการซื้อขายนักเตะนะครับได้สร้างความขุ่นเคืองให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลจากฝูงพรีเมียร์อังกฤษก่อนลงเตะคาโรคัพนัดชิงชนะเลิศ ด้วยการรายงานข่าวล่าสุดว่าหลุยส์ดิอาซเตรียมย้ายทีมหลังจบฤดูกาลนี้ ตอนนี้ลิเวอร์พูลมีคิวปะทะกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในศึกคาโรคัพรอบชิงชนะเลิศตัดสินแชมป์แรกของอังกฤษในฤดูกาลนี้แต่ฟาบริซิโอโรมาโนกลับรายงานว่าหลุยส์ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียเตรียมย้ายไปบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปน ตอนนั้นฟาบริซิโอโรมาโนรายงานข่าวนี้โดยอ้างอิงจากสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำของสเปนโดยระบุว่าหลุยส์ดิอาซตอบตกลงที่จะย้ายไปบาร์เซโลนาแล้วหลังเคยมีข่าวเชื่อมโยงกันมานานก่อนหน้านี้ เนื่องจากเจ้าตัวได้รับค่าเหนื่อยกับลิเวอร์พูลเพียงสัปดาห์ละ ห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือราว สองจุดสาม ล้านบาทนะครับ อย่างไรก็ดีหลังจากฟาบริซิโอโรมาโนรายงานข่าวหลุยส์ดิอาซกับบาร์เซโลนาก็ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลบางส่วนไม่พอใจโดยเหตุผลว่าอาจรบกวนสมาธินักเตะก่อนลงสนามในเกมสำคัญที่มีผลต่อการลุ้นแชมป์กระนั้นเดวิดออสตินนักข่าวที่น่าเชื่อถือได้ในเรื่องตลาดการซื้อนักเตะก็รายงานสถานการณ์ล่าสุดของหลุยส์ดิอาซกับลิเวอร์พูลในทำนองเดียวกันว่ายังไม่มีวี่แววของสัญญาฉบับใหม่ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องแปลกสำหรับนักเตะที่อยู่ในแอนฟิลด์มานานหลายปีโดยบาร์เซโลนาก็ชื่นชอบมานานแต่ยังไม่เจาะจงว่าตอบตกลงแบบโรมาโน่นะฮะ สล็อตปัดข้อหาอาการล้าของนักเตะหลังพ่ายนิวคาสเซิลไม่เกี่ยวกับการวิ่งเลย กุนซือลิเวอร์พูลชี้เกมกับนิวคาสเซิลเน้นดวลลูกกลางอากาศไม่ใช่ความเร็ว อาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลนะครับปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าทีมของเขาอ่อนล้าหลังพ่ายแพ้ตอนนิวคาสเซิลในศึกคาโรคัพนัดชิงโดยเฉพาะเกมนี้เน้นการดวลลูกกลางอากาศไม่ใช่การวิ่งทำความเร็ว หงแดงพ่ายแพ้ต่อนิวคาสเซิลอย่างน่าผิดหวังโดยนิวคาสเซิลมีโอกาสยิงมากกว่า สิบเจ็ดต่อเจ็ด ครั้ง สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่งมากกว่า ยี่สิบหกต่อสิบเจ็ด ครั้งและชนะการดวลลูกกลางอากาศมากกว่า ห้าสิบเอ็ดต่อสามสิบแปด ครั้ง หลังจบเกมนะครับถูกถามถึงความอ่อนล้าของลูกทีม หลังเพิ่งตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่กุนซือชาวดัตช์ยืนยันว่าความอ่อนล้าทางร่างกายไม่ใช่ปัจจัยสำคัญในเกมนี้เพราะแทคติกของนิวคาสเซิลไม่เน้นการวิ่งทำความเร็ว ความอ่อนล้าทางจิตใจเป็นสิ่งที่วัดได้ยากสล็อตกล่าวหลังจบเกมเราอ่อนล้าทางจิตใจหรือร่างกายในเกมกลางสัปดาห์หรือเปล่าไม่เลยแต่เกมนี้ไม่เกี่ยวกับการวิ่งมันเกี่ยวกับการดวลลูกกลางอากาศเท่านั้น ไม่มีความเข้มข้นในการวิ่งเลยในเกมนี้เราไม่สามารถตัดสินได้เลยว่าเราอ่อนล้าทางร่างกายหรือไม่เพราะเราไม่สามารถเพรสซิ่งพวกเขาได้ คุณจะตัดสินว่าทีมอ่อนล้าได้ก็ต่อเมื่อพวกเขาเพรสซิ่งแต่ไม่มีอะไรให้เพรสซิ่งเพราะพวกเขาเล่นข้ามการเพรสซิ่งของเรา ทุกครั้งที่พวกเขาได้เตะจากประตูหรือฟรีคิกพวกเขาจะโยนบอลไปที่แนวรับสุดท้ายของเราซึ่งนำไปสู่ลูกตั้งเตะมากมายสล็อตเกมช้าและไม่เข้มข้นเกมมันช้าและไม่เข้มข้นดังนั้นมันยากที่จะตัดสินว่าเราพร้อมทางร่างกายหรือไม่ทางจิตใจเป็นสิ่งที่ยากกว่าสล็อตกล่าวเสริม ถ้าคุณดูผลงานการแข่งขันและฟอร์มการเล่นคุณอาจรู้สึกว่ามันส่งผลต่อเราแต่ผมชอบที่จะดูว่าเกมเป็นอย่างไรและเกมเป็นไปตามที่พวกเขาต้องการ เป็นการต่อสู้ที่มีการดวลลูกกลางอากาศมากมายและถ้าเราเล่นเกมโยนบอลกลางอากาศกับพวกเขาสิบครั้งพวกเขาคงชนะเก้าครั้งเพราะพวกเขาแข็งแกร่งกว่าเราในลูกกลางอากาศ สล็อตมักจะเปลี่ยนแปลงผู้เล่นตัวจริงเพียงเล็กน้อยในแต่ละเกมซึ่งอาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ลูกทีมของเขาดูอ่อนล้าโดยฟาเลโกเกียซ่าเป็นตัวอย่างล่าสุดที่แสดงให้เห็นว่าทีมของเขาควรได้รับความไว้วางใจมากกว่านี้เพราะสัญญาณความอ่อนล้าปรากฏให้เห็นมาหลายสัปดาห์แล้วแม้ว่าเขาจะไม่เห็นก็ตาม แฟนบอลข้องใจเคียซ่าโชว์ฟอร์มเด่นชี้สล็อตใช้งานน้อยเกินไป ดาวเตะอิตาเลียนสร้างความแตกต่างในนัดชิงคาโรคัพจุดประกายคำถามถึงสล็อต เฟเดริโกเคียซ่านะครับสร้างความประทับใจในเกมคาโรคัพนัดชิงชนะเลิศด้วยพลังงานความมุ่งมั่นและแรงผลักดันที่แสดงเห็นอย่างชัดเจนในช่วง ยี่สิบ นาทีที่เขาลงสนามซึ่งมากกับผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลหลายคน แม้ว่าประตูที่เขาทำได้จะเป็นเพียงแค่ประตูปลอบใจแต่เขาแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการไล่บอลและไม่ยอมแพ้ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนบอลต้องการเห็นดาวเตะอิตาลีมีคุณภาพที่จะสร้างความแตกต่างแม้ว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องความฟิต ในช่วงต้นฤดูกาลแต่แฟนบอลต่างเห็นพ้องต้องกันว่าเขาถูกสล็อตใช้งานน้อยจนเกินไป ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลไม่ได้ปิดบังว่าเขาชอบทำงานกับผู้เล่นกลุ่มเล็กๆแต่แฟนบอลรู้ว่าเขาต้องเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในผู้เล่นทุกคน และรู้ว่าเมื่อไหร่ผู้เล่นคนโปรดของเขา ไม่สามารถทำผลงานได้ เกียซ่าทำได้มากกว่าโชต้าในสามนาทีแรกมากกว่าเจ็ดสิบห้านาทีของโชต้าซีอีเขาต้องได้รับโอกาสในช่วงท้ายฤดูกาล คอมเมนต์จากแฟนบอลใน ที ไอ เอ ฟาเลริโก เคียซ่าถูกใช้งานน้อยเกินไปอย่างน่าเสียดายแน่นอนคอมเมนต์จากแฟนบอลใน ที ไอ เอ เคียซ่าทำได้มากกว่าโชต้าและดิอัสในสิบห้านาทีมากกว่าสี่เกมที่ผ่านมารวมกันเขาต้องได้ลงเล่นมากกว่านี้ เขาลงสนามรวมกันสามสิบห้านาทีและแสดงเห็นว่าเขาเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดอันดับที่สามของทีมทำไมไม่เขาลงเล่นมากกว่านี้มันเกินความเข้าใจนี่คือความผิดพลาดของสล็อตเขาเลือกผู้เล่นชุดเดิมทุกสัปดาห์และไม่ให้โอกาสกับใครเลยคอมเมนต์จากแฟนบอลใน ที ไอ เอ สล็อตทำผลงานได้ดีในฤดูกาลนี้แต่ถ้าผมได้คุยกับเขาหนึ่งนาทีผมจะบอกเขาว่าเชื่อมั่นในทีมให้มากกว่านี้และพักผู้เล่นตัวจริงให้บ่อยกว่านี้คอมเมนต์จากแฟนบอลใน ที ไอ เอ ลิเวอร์พูลกำลังเผชิญกับความเหนื่อยล้าจากการพยายามจัดผู้เล่นชุดเดิมๆทุกๆสามวันและไม่ใช่ว่าสล็อตไม่มีผู้เล่นที่มีความสามารถนอกเหนือจากผู้เล่นสิบเอ็ดคนที่เขาชื่นชอบ ลูดิอาร์ตทำได้เพียงหนึ่งประตูจากสิบแปดนัดล่าสุดในทุกรายการดิโก้โจต้าทำไม่ได้เลยในสิบนัดและดาวินนูเยสทำได้หนึ่งประตูจากสิบสามนัดในขณะที่โมซาลาห์ทำประตูหลักสิบเอ็ดประตูจากสิบสามนัดหากซาลาห์ไม่ได้อยู่ที่นี่นั้นกันหน้าตามที่เป็นอยู่ในปัจจุบันประตูจะมาจากไหนเกียร์อาฟิตสมบูรณ์ทำไมไม่ใช้งานเขาอย่างน้อยคุณก็รู้ว่าเขาจะไม่ทำให้คุณผิดหวังกับความขยันลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงแต่สล็อตลิเวอร์พูลจะไม่สามารถมองข้ามสิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจน สล็อตทำพลาดซ้ำรอยเจเก้นคลับเมินเอเลียตในนัดชิงคาราบาวครับดาวรุ่งฟอร์มแรงสร้างความแตกต่างแต่กลับเป็นแค่ตัวสำรองความหวังในการคว้าดับเบิลแชมป์ของลิเวอร์พูลต้องดับลงนะครับเมื่อพวกเขาพ่ายแพ้ต่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สองหนึ่ง ในนัดชิงคาราบาวครับที่สนามเวมบลีย์อันในสล็อตกุนซือคนใหม่ถูกวิจารณ์ว่าตัดสินใจผิดพลาดโดยเฉพาะการใช้งานฮาวิเอเลียตแม้ผู้เล่นหลายคนของหงแดงจะทำผลงานได้น่าผิดหวังแต่เอเลียตในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีก็เป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นเขาถูกส่งลงสนามในนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ และสร้างความแตกต่างให้กับเกมด้วยการจ่ายบอลกับฟาริโกเกียซ่ายิงประตูตีไข่แตกในช่วงท้ายเกมการลงมาสร้างอิมแพคของเอเลียตทำให้เกิดคำถามว่าสล็อตอาจเสียใจที่ให้โอกาสเขาลงน้อยเกินไปซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนก่อนๆก็เคยเสียใจมาแล้วเช่นกัน สล็อตควรเรียนรู้ความเสียใจของเจอร์เก้นคล็อปหลังจากเริ่มต้นฤดูกาลได้ไม่ค่อยดีนักประตูชัยของเอเลียตในเกมเยือนเปเอเชช่วยให้ฤดูกาลของดาวรุ่งรายนี้กลับมาสดใสอีกครั้งหลังเกมดังกล่าวเอเลียตยังทำงานได้ดีในเกมพบกับเซาท์แฮมป์ตันทำให้เกิดคำถามว่าทำไมสล็อตถึงไม่ใช้งานเขาอย่างสม่ำเสมอการขาดโอกาสการลงสนามเป็นสิ่งที่เอเลียตต้องเผชิญมาโดยตลอดในถิ่นแอนฟิลด์โดยเจอร์เก้นคล็อปก็ดูเหมือนจะไม่ไว้วางใจเขาอย่างเต็มที่เช่นกันอย่างไรก็ตามเจอร์เก้นคล็อปเคยออกมายอมรับว่าเขาเสียใจที่ไม่ได้ให้โอกาสกองกลางรายนี้มากเท่าที่ควรถ้าผมจะเสียใจอะไรเล็กน้อยคล็อปกล่าวในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ กับ บี บี ซี Sport ก็คือฮาร์วีย์ เอเลียตไม่ได้ลงเล่นมากกว่านี้บางทีเอเลียตสมควรได้รับโอกาสภายใต้การคุมทีมของสล็อตสล็อตดูเหมือนจะผิดพลาดซ้ำรอยเจอร์เก้นคล็อปทำให้เขาต้องตระหนักถึงความผิดพลาดและมองโอกาสที่เอเลียตสมควรได้รับการที่ลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกสิบสองคะแนนแสดงให้เห็นว่าสล็อตมีพื้นที่ในการเปลี่ยนแปลงซึ่งอาจเป็นโอกาสที่สมบูรณ์แบบสำหรับดาวรุ่งในวัยยี่สิบปีในเกมพบกับฟุลแลมและเวสต์แฮมจากการที่เอเลียตสร้างความประทับใจอีกครั้งในฐานะตัวสำรองในนัดชิงชนะเลิศแสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมแล้วที่จะได้โอกาสแต่สล็อตจะมอบโอกาสนั้นให้เขาหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เจมี่ กาลาเกอร์ชี้ซาร่าถูกทิ้งและลิเวอร์พูลซื้อสองแนวรุกเสริมทัพ ตำนานหงส์แดงปกป้องสไตล์อียิปต์หลังฟอร์มเงียบในนัดชิงคาราบาวคัพ เจมี่ กาลาเกอร์อดีตกองหลังของลิเวอร์พูลออกมาปกป้องโมฮาเหม็ดซาลาห์หลังฟอร์มเงียบในเกมที่หงส์แดงพ่ายต่อนิวคาสเซิล สองหนึ่ง ในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพโดยชี้ว่าปัญหาของทีมอยู่ที่เพื่อนร่วมทีมมากกว่า นิวคาสเซิลคว้าแชมป์ไปครองด้วยจากประตูแดนเบิร์นและอเล็กซานเดอร์อิชักแม้ว่าเฟลิกซ์ เกียซ่าจะยิงตีไข่แตกในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแต่ก็ไม่ทันการทำให้ลิเวอร์พูลพลาดแชมป์ไปอย่างน่าเสียดาย ซาลาห์มีเกมที่เงียบผิดปกติในนัดนี้เนื่องจากแผนการเล่นและความขยันของนิวคาสเซิลทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างไรก็ตามคาราเกอร์มองว่าปัญหาอยู่ที่เพื่อนร่วมทีมของซาลาห์มากกว่าโดยลุยดิอาร์ตและดิโกโจต้าเล่นได้ไม่ดีขณะที่ตัวสำรองอย่างดาร์วินนูเยสและโคดิกาโปก็ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง นี่อาจเป็นหนึ่งในฟอร์มการเล่นที่ยอดที่สุดที่ผมเคยเห็นจากลิเวอร์พูลในนัดชิงชนะเลิศถ้วยรางวัลแต่พวกเขาทำผลงานได้ดีมากในฤดูกาลนี้และแพ้แค่เกมเดียวในลีกมันยากที่จะวิจารณ์มากเกินไปแต่เกมนี้ได้ฉายแสงไปยังจุดที่ลิเวอร์พูลจะต้องปรับปรุงเจมี่ กาลาเกอร์กล่าวผ่านสกายสปอร์ต ผมคิดว่าการขาดความเร็วในแนวรุกเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดและผมเกือบที่จะรู้สึกสงสารโมซาลาห์เขาถูกวิจารณ์เล็กน้อยหลังจากเกมกับปารีสแซงต์แชร์แมง ซึ่งต้องเจอกับเมนเดสแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลกและวันนี้เขาก็ไม่ได้ทำอะไรมากและเล่นได้ไม่ดีนักแต่เขาไม่ได้รับการช่วยเหลือจากแนวรุกคนอื่นๆเลยนี่ไม่ใช่ยุคของเจอร์เก้นคล็อปที่ซาดิโอมาเน่หรือโรเบโตเฟอร์มิโนสามารถช่วยทีมได้แนวรุกคนอื่นที่ลิเวอร์พูลมีเป็นผู้เล่นที่ดีแต่พวกเขาไม่ใช่ผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม พวกเขาพึ่งพาซาร่ามากเกินไปดังนั้นผมจึงไม่อยากเห็นการวิจารณ์โมซาร่ามากเกินไปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสิ่งที่เกมนี้ฉายแสงออกมาคือลิเวอร์พูลต้องออกไปซื้อแนวรุกสองคน ไม่ใช่ฐานะผู้เล่นตนสลอง แต่เป็นไปได้ที่จะเล่นร่วมกับโมซาร่าในฤดูกาลหน้า ผมรู้สึกตื่นเต้นที่คิดว่าลิเวอร์พูลกำลังจะคว้าแชมป์ลีกและยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงและผมคิดว่าพวกเขาจะทำได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ เคียซ่าเป็นผู้เล่นใหม่เพียงคนเดียวที่ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยย้ายมาจากยูเวนตุสด้วยค่าตัว สิบ ล้านปอนด์บวกกับ สองจุดห้า ล้านปอนด์ add-on ในส่วนเงื่อนไขเพิ่มเติมอย่างไรก็ตามเขาได้ลงเล่นให้กับทีมของอาร์เน สล็อตอย่างจำกัดโดยทำไปสองลูกกับอีกสองแอสซิสต์จาก สิบเอ็ด เกมในทุกรายการ ซาร่าจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้เช่นเดียวกับเทนต์อเล็กซานเดอร์โนและเวอร์จิล ฟานไดค์และยังไม่ได้ประกาศอนาคตของเขาอย่างไรก็ตามเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้โดยทำไป สามสิบสอง ประตูกับ ยี่สิบสอง แอสซิสต์จาก สี่สิบสาม เกมในทุกรายการซึ่งนั่นแสดงเห็นบทบาทสำคัญของเขาภายในทีมนะฮะ บทสรุปนะครับเจมี่ กาลเกอร์บอกต้องหาแนวรุกมาเพิ่มสองคนเพื่อช่วยซาร่านะครับ ก็ ต้องบอกว่าในช่วงที่ซาร่าแบบโดดเด่นนั่นก็คือ ยุคที่มีซาดิโอมาเน่กับเฟอร์มิโน่นะครับช่วยกันยิงนะครับแต่ปีนี้เนี่ยมาแบกซาร่าเยอะไปหน่อยนะครับซาร่าก็เลยยิงคนเดียวเลยนะครับ แต่เพื่อนร่วมทีมไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะฮะก็ แฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับคิดเห็นเหมือนเจมี่ กาลเกอร์หรือไม่นะฮะ ด่วนสื่อดังประกมข่าวเชลซีเปิดฉากทาบโคนาเต้เสริมแนวรับ ที บี อาร์ ฟุตบอลนะครับสื่อกีฬาชั้นนำรายงานมาว่าเชลซีสโมสรมหาเศรษฐีแห่งกรุงลอนดอนสร้างความฮือฮาด้วยการเปิดฉากทาบทามอิบราฮิมาโกนาเต้เซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศสของลิเวอร์พูลไปเสริมแนวรับหลังจากนักเตะเหลือสัญญากับพลพรรคหงส์แดง เพียงแค่ปีเดียวและยังไม่มีท่าทีจะขยายสัญญาชุบใหม่ออกไปแต่อย่างใด ก่อนหน้านี้โคนาเต้ก็เคยออกมายอมรับนะครับว่าดารุกเขาเสนอสัญญาฉบับใหม่จากลิเวอร์พูลมาสักพักแล้วแต่ยังไม่บรรลุข้อตกลงดังกล่าวซึ่งล่าสุดทำให้มีหลายสโมสรกำลังจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับและเชลซีก็เป็นหนึ่งในทีมที่อยากจะได้ลายเซ็นของดาวเตะในวัย ยี่สิบห้า ปีไปครอบครอง แล้วตั้งแต่ย้ายมาจากอาร์บีไลป์ซิกมาอยู่กับลิเวอร์พูลในยุคของอดีตกุนซืออย่างเจอร์เก้นคล็อปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัว สามสิบสี่ ล้านปอนด์โคนาเต้ก็กลายเป็นนักเตะสำคัญในแนวรับของทีมมาโดยตลอดและในยุคของอาร์เนอ สล็อตเทรนเนอร์คนใหม่เจ้าตัวยังปักหลักเป็น สิบเอ็ด คนแรกได้อย่างแข็งแกร่ง สำหรับลิเวอร์พูลนะครับณเวลานี้บอร์ดบริหารของสโมสรพยายามเร่งแก้ไขเรื่องอนาคตของผู้เล่นหลักหลายคนอาทิโมซาลาห์ เวอร์จิล ฟานไดค์และเทนต์ อเล็กซานเดอร์โนซึ่งเหลือสัญญา สาม เดือนและโกนาเต้ซึ่งลงเล่นให้กับทีมไปแล้ว สามสิบสาม นัดในฤดูกาลนี้ก็เป็นหนึ่งรายที่ต้องจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดขณะเดียวกันนะครับความสนใจในตัวของโคนาเต้ไม่ได้มีเพียงแค่เชลซีเท่านั้นเพราะทั้งปารีสแซงต์แชร์แมงและเรอัลมาดริดต่างก็ตกเป็นข่าวว่าพร้อมยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวกองหลังเฟรนช์แมนรายนี้ไปร่วมทีมด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามครับลิเวอร์พูลยังอยู่ในจุดที่ได้เปรียบและไม่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันนักเนื่องจากโกนาเต้ยังเหลือสัญญาปีกว่า ซึ่งทำให้พวกเขามีเวลามากพอในการเจรจาสัญญาฉบับใหม่และหากการพูดคุยไม่ได้ข้อสรุปนั้นรายงานอ้างว่าหงแดงก็พร้อมรับฟังข้อเสนอ ในราคาราว หกสิบ ล้านปอนด์นะฮะ กูรูชี้ชัดสถานการณ์สัญญาของดิอาซผิดปกติ เดวิดออสไตน์นะครับนักข่าวคนดังจากเดอะแอตแลนติกสื่อกีฬาชั้นนำแสดงความคิดเห็นว่าสถานการณ์ของสัญญา ของหลุยส์ดิอาซปีกตัวเก่งของหงแดงลิเวอร์พูลนั้นดูผิดปกติและไม่ตัดประเด็นความเป็นไปได้ในการย้ายออกจากแอนฟิลด์ของผู้เล่นรายนี้ออกไป ในช่วงซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลนะครับอาจเสียผู้เล่นคนสำคัญที่สุดไปพร้อมกันถึงสามคนแบบไร้ค่าตัวนะฮะประกอบไปด้วยโมซาลาห์ เวอร์จิล ฟานไดค์และเทนต์ อเล็กซานโนซึ่งหากพิจารณาแล้วหงแดงยังมีนักเตะอีกหลายรายที่อนาคตยังอยู่ในความไม่แน่นอนอย่างหนัก เริ่มจาก อิบรามาโคนาเต้กองหลังชาวฝรั่งเศสแม้ว่าสัญญาจะยังเหลืออยู่จนถึงปี สองพันยี่สิบหก แต่ในช่วงซัมเมอร์เจ้าตัวกำลังก้าวเข้าสู่ปีสุดท้ายฉะนั้นทำให้สโมสรต้องเร่งตัดสินใจว่าจะปล่อยตัวเขาออกไปเพื่อแลกกับเงินก้อนโตหรือจะเสี่ยงที่จะเสียเข้าไปแบบฟรีๆในอนาคตโดยมีข่าวว่าเชลซีเรอัลมาดริดและปารีสแซงต์แชร์แมงกำลังจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ขณะที่ผู้เล่นคนอื่น ในตำแหน่งผู้รักษาประตูมือสองอย่างเควินเคลูเฮอร์ นั้นนะครับลิเวอร์พูลก็ต้องการเก็บเอาไว้แต่ปัญหาเดิมกลับมาเนื่องจากสัญญากำลังจะหมดลงในช่วง ซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก เช่นกัน และก็มีความเป็นไปได้ที่จะต้องปล่อยตัวออกไปเพื่อแลกกับเงินค่าตัวที่เหมาะสม ส่วนอีกกรณีที่น่าสนใจก็คือหลุยส์ ดิอาซซึ่งย้ายจาก เอฟ ซี ปอร์โตมาอยู่กับหงส์แดงลิเวอร์พูลนานถึงสามปีแล้วแต่ปัจจุบันยังคงอยู่ภายใต้รายละเอียดสัญญาฉบับเดิมซึ่งสิ่งนี้สะท้อน ให้เห็นถึงแนวทางที่ผิดปกติของหงแดงที่มักจะเสนอสัญญาฉบับแรกและเป็นค่าเหนื่อยที่จำนวนที่ไม่มากนักก่อนจะขยับเพิ่มให้หากผู้เล่นทำผลงานได้ดีอย่างไรก็ตามแม้ดิอาซจะทำผลงานได้คงเส้นคงวามาและเป็นตัวหลักในแนวรุกของทีมตลอดแต่เจ้าตัวกลับไม่รับการปรับปรุงค่าเหนื่อยเลยตามที่หลายคนคาดการณ์กันไว้และลิเวอร์พูลก็ไม่มีทางที่จะเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่แต่อย่างใดซึ่งตรงกันข้ามกับผู้เล่นตำแหน่งเดียวกันอย่างโคดี้ กักโปที่ได้รับค่าเหนื่อยมากกว่าดิอาซออสไตน์กล่าวว่ายังไม่มีสัญญาณของสัญญาฉบับใหม่ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องแปลกสำหรับเตะชื่อดังที่อยู่กับแอนฟิลด์มานานอย่างดิอาซ บาร์เซโลนาก็ตกเป็นข่าวกับเขามานานพวกเขาชื่นชอบดิอาซจริงๆและมีรายงานเกี่ยวกับแมนซิตี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วเช่นกันหากเขาพร้อมย้ายทีมจะต้องมีหลายสโมสรเข้าคิวรออย่างแน่นอนนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ ลุกขึ้นแล้วก็เดินหน้าต่อนะครับแล้วก็ เรายังมีอะไรให้สะสางกันเยอะเลยนะครับทั้งสัญญานักเตะนะครับ ที่ยังคาราคาซังอยู่หลายคนเลยนะฮะแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ในการซื้อนักเตะเข้ามาอีกนะครับโอ้เป็นตลาดที่วุ่นวายสำหรับลิเวอร์พูลนะครับยังไงก็แล้วแต่เราเอาเรื่องพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับซะก่อน ตอนนี้อาร์เซนอลก็ตามมานะครับอยู่ที่ สิบสอง คะแนนแล้วนะครับฉะนั้นเรารีบๆคว้าแชมป์ให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆว่ากันไปทีละสเต็ปนะครับแต่ยังไงก็เชียร์เหมือนเดิมหลังจากพลาดแชมป์ไปสองรายการนะครับติดต่อกันในฟุตบอลถ้วยยังไงเราก็จับมือร่วมเชียร์ไปด้วยกันนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ